สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวัน มันอย่างเช่นเคยนะครับ โอเคมากันที่ประเด็นเรื่องแรกนะครับ ก็เป็น เรื่องราวบทสัมภาษณ์ของทางดิดิเย่เดชองนะครับ ผู้จัดการทีมของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีของปอล ป็อกบานะครับ ซึ่งเดชองบอกว่าดูเหมือนตอนนี้ปอล ป็อกบาเนี่ยไม่ค่อยจะแฮปปี้กับการที่จะลงเล่นให้กับ Manchester United สักเท่าไหร่นะครับ แต่สุดท้ายครับก็มั่นใจว่าการที่ป็อกบาเนี่ย มาเข้าแคมป์ทีมชาติเนี่ย น่าจะมีการเดินเข้ามาแล้วก็ปรึกษาหรือว่าพูดคุยแบบเปิดใจในเรื่องดังกล่าวอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งเดชองเนี่ยกล่าวว่าผมเนี่ยรู้จัก ปอกบามาเป็นอย่างดีครับ ซึ่งป็อกบาก็รู้จักทีมของเราเช่นเดียวกันด้วยนะครับ กับสโมสร Manchester United ครับ ป็อกบาพบว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของเวลาในเรื่องของการลงสนามหรือว่าตำแหน่งการยืนตำแหน่งการเล่นนั่นแหละนะครับ ซึ่งตอนนี้แน่นอนครับว่าปอล ป็อกบาเนี่ยนะฮะยังไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีที่สุดนะฮะเขาเนี่ยเจอปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนครับ แถมทั้งยังติดเรื่องของโควิด -19 ด้วยนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมา ซึ่งมันส่งผลกระทบกับเขาไม่น้อยเลยทีเดียวนะฮะ แน่นอนว่าเขาเนี่ยจำเป็นต้องใช้เวลาในเรื่องของการเรียกจังหวะการเล่นของตัวเองกลับคืนมาก่อนนะครับ ก็นี่คือ ภาพรวมเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์นะครับ ก็ เป็นความคิดเห็นของเดชองนะครับว่าดูเหมือนว่าป็อกบาไม่ใช่ตัวของตัวเองนะครับ แล้วก็เหมือนกับไม่ค่อยแฮปปี้แล้วนะปัจจุบัน นะครับ ก็ โอเค กระแสตอนนี้นะครับในเรื่องของอนาคตปอล ป็อกบาก็ยังคงมีการเล่นข่าวออกมาแบบเรื่อยๆนั่นแหละนะครับ ยังไม่ชัดเจนว่าจะอยู่หรือจะย้ายในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับ เรื่องราวต่อมาครับที่น่าสนใจครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของฟิลเนวิลนะครับฟิลเนวิลเนี่ยก็เป็นอดีตนักเตะของ Manchester United เรานี่แหละนะครับ ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับว่า คือทาง Manchester United เนี่ยถ้าเกิดอยากประสบความสำเร็จเรื่องของการคว้าแชมป์แต่ละรายการเนี่ยนะฮะ คุณเนี่ยต้องจับป็อกบาลงเป็นตัวจริงนะครับ ไม่ได้แบบว่าจับป็อกบาเป็นตัวสำรองแบบนี้นะครับ ซึ่ง เนวิลเนี่ยนะครับบอกว่าสำหรับยูไนเต็ดเนี่ยที่จะต้องคว้าแชมป์ลีกเพื่อให้ยูไนเต็ดประสบความสำเร็จเนี่ยสำหรับยูไนเต็ดที่ต้องเล่นฟุตบอลสไตล์ที่โอเล่ต้องการเนี่ยพวกเขาจำเป็นที่จะต้องส่งป็อกบาลงสนามนะครับ คุณสามารถเลือกให้มาติดเฟร็ดหรือว่าแม็กโทมินีเนี่ยลงสนามได้นะ แต่คุณเนี่ยต้องให้ปอล ป็อกบาเล่นร่วมกับบรูโน่ด้วย นั่นคือสิ่งที่ฟิลเนวิลแสดงความคิดเห็นกันออกมานะครับว่าควรที่จะส่งป็อกบาลงเล่นแบบต่อเนื่องกว่านี้นะฮะไม่ใช่ว่าจับมาเป็นตัวสำรองซะบ่อยครั้งนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่มุมมองของคนนะครับ แล้วแต่จริงๆนะฮะบางคนก็บอกว่า ตำนานนักเตะหรือว่าอดีตแข้งหรือกูรูบางคนก็บอกว่าให้บ็อกบาเนี่ยนั่งไปแล้วก็เปิดโอกาสให้เฟสกับแม็กโทมินีก่อนบางคนก็บอกแบบเนวิลนี่แหละว่าบ็อกบาต้องเป็นตัวจริงเท่านั้นนะครับก็อันนี้แล้วแต่มุมมองของคนนะครับ แล้วก็เรื่องราวต่อมาครับมีประเด็นออกมาจาก ESPN นะครับมีการเล่นข่าวในเรื่องของดีนเฮนเดอร์สันนะครับ ล่าสุดเนี่ยนะครับ ESPN บอกว่าตอนนี้ดีนเฮนเดอร์สันอาจจะมีการพิจารณาเรื่องของการย้ายทีมแบบยืมตัวอีกครั้งในช่วงมกราคมนะฮะหรือว่าตลาดซื้อขายกลางซีซั่นนั่นเองซึ่งทางสโมสร หรือว่าทางโซชาก็กำลังพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ว่าจะเอาอย่างไรต่อไป นะครับเพราะว่า คือผู้รักษาประตูรายนี้มีของแน่นอนนะครับนะผลงานดีนะฮะจากซีซั่นก่อนแต่ว่าการที่มานั่งรอโอกาสเป็นมือสองซะบ่อยครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้ฟอร์มตกก็ได้เพราะฉะนั้นกำลังคิดอยู่ว่าจะปล่อยไหมแถมทั้งเรื่องของโรเมโรเนี่ยโซชาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจ ว่าจะเอาอย่างไรว่าจะปล่อยไหมในช่วงมกราคม คือมีข้อมูลออกมาอีกนะครับว่าเขาอาจจะพิจารณาเลื่อนหรือว่าชะลอการตัดสินใจการปล่อยโรเมโรออกจากทีมในช่วงมกราคมออกไปก่อนอาจจะเป็นในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับหลังจากจบฤดูกาลมันก็เลยทำให้ตอนนี้ ดีโน่มีโอกาสย้ายทีมก็ได้นะครับแบบยืมตัวเท่านั้นนะฮะก็ต้องรอดูกันนะครับเพราะว่าแน่นอนว่ามันมีอีกหลายทีมแหละให้ความสนใจยืมตัวนะครับมันก็เป็นผลดีต่อดีโน่ด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมีข่าวแว่วมาเหมือนกันนะครับว่าเกเรต เซาเกตเนี่ยอยากให้ดีโน่เนี่ย มีโอกาสลงสนามเยอะกว่านี้เพราะว่ามันมีผลกระทบเชิงบวกต่อทีมชาติด้วยซึ่งทางดีเนสันเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยก็เราทราบกันดีนะครับว่าโดนเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่แล้วเกเรต เซาเกตเขาก็อยากให้ดีเนสันเนี่ยมาเป็นคู่แข่งกับจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับทำนองนั้นนะฮะก็ รอดูกันนะครับว่าอาจจะมีการพิจารณาก็ได้นะครับในเรื่องของการยืมตัวอีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสัญญาก็เหลือนะครับแบบระยะยาวด้วยนะครับแล้วก็เป็นการยืมตัวด้วย นะมีแต่ได้กับได้นะครับ ส่วนเรื่องของเมสันกรีนวูดครับก็มีดราม่าออกมาแบบต่อเนื่องนะล่าสุดเนี่ยเดอะไทม์นะครับสื่อของอังกฤษชื่อดังเนี่ยนะฮะ ก็ได้มีการเปิดเผยเหตุผลนะครับในเรื่องของการที่เมสันกรีนวูดเนี่ยโดนตัดรายชื่อออกจากทีมในเกมที่ชนะเอเวอร์ตัน 3-1 ช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ มีเหตุผลนะฮะจริงๆผมเคาะไปแล้วจากสื่ออย่าง The Atlantic ก็เป็นสื่อดังเช่นเดียวกันแต่ทีนี้ มันมีข้อมูลที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่ง The Times บอกว่า หลังจากที่แพ้อิสตันบูลมานะฮะแล้วก็มีการเตรียมพร้อมก่อนเกมมีการซ้อมก่อนเกมที่จะ ไปเยือนเอเวอร์ตันเนี่ยนะครับซึ่งในการซ้อมครั้งนั้นเนี่ยนะครับมันมี session เดียวเท่านั้นซึ่งในการซ้อมครั้งนั้นเนี่ยนะครับแมนยูเนี่ยก็มีการฝึกซ้อมแบบมินิเกมนะครับแต่ว่ามันมีจังหวะหนึ่งที่บรูโน่เนี่ยจ่ายบอลให้กับเมสันกรีนวูดนะครับซึ่งจ่ายไปให้ปุ๊บเมสันกรีนวูดเนี่ยไม่ได้วิ่งตามบอลนะฮะ ไม่ได้วิ่งไป เอาบอลเลยนะครับสร้างความไม่พอใจให้กับบรูโน่เป็นอย่างมากซึ่งตามรายงานบอกว่าบรูโน่เนี่ยไม่ได้พูดอะไรมากมายครับแต่ว่าสีหน้าของทางบรูโน่เนี่ยแสดงออกชัดเจนว่าไม่พอใจนะครับซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกของทางเมสันกรีนวูดแน่นอนนะครับก่อนหน้านั้นก็มีข่าวเรื่องของการฝึกซ้อมเรื่องของระเบียบวินัยออกมาโดยตลอดอย่างเช่นในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็มีข่าวมานะครับว่าโซชาได้มีการเรียกเมสันกรีนวูดมาพูดคุยเป็นการส่วนตัวเนื่องจากว่ามาซ้อมช้าแล้วก็ก่อนหน้านั้นไปอีกนะครับก็มีการฝ่าฝืนเกี่ยวกับกฎความปลอดภัยของทีมชาติอังกฤษที่พาผู้หญิงขึ้นโรงแรมนั่นเองนะครับที่เป็นเรื่องราวดราม่ากันมา นี่คือเรื่องของนอกสนามแล้วก็เรื่องของระเบียบวินัยชัดเจน นะครับซึ่งถามว่า ช่วงวัยขนาดนี้ถ้าเป็นดาวรุ่งคนอื่นมีไหมมันก็พอมีครับมันก็มีอยู่แล้วแหละนะฮะตามที่เราได้เห็นมาเนี่ยนะครับหลายๆคนนักเตะแมนยูก็มีเหมือนกันช่วงวัยขนาดนี้ 18-19 เนี่ยมีแน่นอนนะครับก็อยู่ที่ว่า ตอนนี้เชื่อว่าสโมสรขัดเกลาแน่นอนนะครับมีการ ต่อว่ามีการตำหนิแน่นอนมีการแบบว่าต้องปรับปรุงนะมีการเรียกเข้ามาชี้แจงแน่นอนแต่อยู่ที่ว่านักเตะเนี่ยจะเชื่อฟังไหมนะครับถ้าเชื่อฟังแล้วก็ปรับปรุงตัวเองเนี่ยแล้วก็กลับมาเข้าที่เข้าทางได้ ผมก็เชื่อว่าแฟนบอลรวมทั้งสโมสรก็พร้อมให้โอกาสแต่ถ้าเกิดเรียกมาปรับปรุงบ่อยๆครั้งแล้วไม่เปลี่ยนแปลงก็ต้องตามนั้นนะฮะ ตามสภาพไป นะครับ ช่วงวัยขนาดนี้19ปีมันก็ยังเป็นเด็กอยู่นะครับแต่ว่าคุณต้องปรับปรุงนะไม่ใช่แบบว่าเป็นเด็กแล้วคุณไม่ปรับปรุงนะคุณต้องปรับปรุงด้วย นะครับเรื่องนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะสำหรับมุมมองของผมนะครับแต่ก็อยู่ที่เมสันกรีนวูดแหละ เกิดขึ้นแล้วแล้วคุณจะปรับปรุงไหม นะครับ เรื่องราวของปอเชติโน่กันหน่อยนะครับมีรายงาน ออกมานะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของริโอเฟนานะครับริโอเฟนาเนี่ยก็ได้ออกมา ตอบกลับพวกสื่อที่มีการรายงานเกี่ยวกับสโมสร Manchester United เนี่ยได้มีการติดต่อไปยังมาริซิโอ ปอเชติโน่เข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่แทนโอเลกุนนาร์โซชานะครับซึ่งริโอเนี่ยบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยครับมันเป็นการดูถูกโอเล่อย่างชัดเจนครับการที่มีสื่อเล่นข่าวออกมาแบบนั้นนะฮะเพราะว่าในตอนนี้โอเล่ยังทำหน้าที่อยู่แต่พวกสื่อเนี่ยดันไปเล่นข่าวว่าเนี่ยพอสจะเข้ามาแล้วนะครับซึ่งพวกสื่อเนี่ยชอบคาดการณ์ไปไกลครับทำนองแบบว่า พอสเนี่ยตกลงสัญญาได้แล้วนะครับแล้วก็เตรียมที่จะเข้ามาเป็นกุนซือรายใหม่ของแมนยูแล้วอะไรทำนองนั้นนะครับ ซึ่งสิ่งนั้นริโอไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็เท่าที่เขาทราบมาเนี่ยก็คือ เรื่องของที่มีข่าวลือออกมาบอกว่าพอสเนี่ยเตรียมที่จะเข้ามารับงานเนี่ยไม่เป็นความจริงครับ ริโอบอกว่าเขาได้รับแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือมากๆนะครับแต่เขาไม่ได้บอกนะว่าเป็นแหล่งข่าวจากไหนนะแต่คือแบบข่าวพวกนั้นเป็นข่าวโคมลอยนะครับแล้วก็มันดูแบบไม่ให้เกียรติโซชาเลยนะครับ ก็เรื่องราวของปอเชโนประมาณนี้นะครับแล้วก็เรื่องราวต่อมาครับเป็นเรื่องราวของแม็กโทมิเนกับเฟร็ดนะฮะซึ่งเมื่อทั้งคู่มีโอกาสลงสนามพร้อมกันเป็นตัวจริงเนี่ยนะฮะช่วยทีมเนี่ยนะครับก็จะสามารถทำให้ทีมเนี่ยมีโอกาสชนะหรือว่าเปอร์เซ็นต์การชนะถึง 67% เลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นโอกาสชนะเปอร์เซ็นต์การชนะเกินครึ่งนะครับแต่ถ้าทั้งคู่นะครับตั้งแต่เปิดซีซั่นมาเนี่ยทั้งคู่ไม่ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงเนี่ยเปอร์เซ็นต์การชนะก็ต่ำกว่าครึ่งครับนะก็ต่ำกว่า 50% นั่นเองนะครับก็นี่คือสถิติที่ชัดเจนนะครับว่าทั้งคู่ช่วยทีมได้เยอะมากๆนะครับในช่วงหลังนะครับ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับในเรื่องของ แกรสคุกนะฮะนักข่าวของ BBC ครับได้มีการเรียกร้องนะครับนักเตะที่เป็นตัวจริงแข้งสำคัญนะครับของทีม ให้ดูแบบอย่างกับบรูโน่ครับนะบรูโน่เนี่ยมีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอนะอาจจะมีช่วงเวลาที่ฟอร์มตกอยู่บ้างนะครับขาดหายไปบ้างนะครับแต่ว่ามันไม่ได้แบบฟอร์มตกซะเวอร์เกินไปไงบรูโน่ในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละแมตช์ก็ยังรักษามาตรฐานของตัวเองได้นะครับแล้วก็ยังเป็นที่พึ่งของทีมได้เกรซคุกเนี่ยพยายามหมายถึงว่านักเตะอย่างป็อกบามาติดหรือว่าอัลโตนี่มาร์เซียลรวมทั้งเมสันกรีนวูดแล้วก็นักเตะคนอื่นๆเนี่ยควรที่จะดูแบบอย่างแบบบรูโน่ครับในแต่ละเกมเนี่ยคุณต้องทุ่มเทในแต่ละเกมคุณต้องรักษามาตรฐานแบบนี้ต่อไป นะครับเพื่อยกระดับทีมนะฮะก็มีการเรียกร้องกันไปนะครับรวมทั้งพวกเฟร็ดพวกแฮร์รี่แม็กไวร์ด้วยนะครับอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบว่า นัดนั้นดีนัดต่อไปแย่อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะทำให้ทีมแกร่งไปด้วยเพราะฉะนั้นเราควรที่จะรักษามาตรฐานแบบเนี้ย ในหลายคนที่เป็นตัวหลักนะครับก็เรื่องนี้ผมเห็นด้วยเลยนะครับความสม่ำเสมอเป็นเรื่องสำคัญโซชาก็พูดเช่นเดียวกันด้วย แล้วก็เรื่องราวของการปล่อยตัวดาวรุ่งแบบยืมตัวนะฮะในช่วงมกราคมเนี่ย มีรายงานกันออกมานะครับว่าแมนยูเนี่ยเตรียมส่งอีธานกราวเบตนะฮะมิดฟิลด์ที่ตอนนี้ได้รับการโปรโมทเยอะมากๆนะครับ ออกจากทีมในช่วงมกราคมนะฮะแต่ว่ายังไม่ทราบครับว่าจะเป็นทีมไหนแล้วก็อานาลโพเมานะฮะ แล้วก็รวมทั้งอีธานเลียดนะครับฟูลแบ็กนะครับจากชุดไม่เกิน23 ปี 3 รายด้วยกันมีการปล่อยเพิ่มเติมกันไปนะครับ แล้วก็เรามาปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง 3 ตำแหน่งนะครับในเกมถัดไปที่เราจะพบกับเวสต์บรอมนั่นเองนะครับซึ่ง 3 การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเนี่ยนะฮะ มีอย่างไรกันบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับก็คืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ย ไปเป็นในตำแหน่งคล้ายๆกับฮวนมาต้าไหมซึ่งจะว่าไปแล้วฮวนมาต้าเนี่ยนะครับทำผลงานได้ดีอยู่แล้วแหละแต่ว่าตำแหน่งฮวนมาต้าเนี่ยก็คือเราทราบกันดีว่าเป็นริมเส้นฝั่งขวาแต่ว่าพอได้จริงๆเนี่ยฮวนมาต้าหุบเข้ามาตรงกลาง บางทีเนี่ยเราอาจจะลองจับดอนนี่ฟันเดอร์เบกไปเล่นตำแหน่งนั้นดูก็ได้ นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเล่นในบทบาทเดียวกับฮวนมาต้าดอนนี่ฟันเดอร์เบกน่าจะเล่นได้ นะฮะนี่คือเรื่องหนึ่งที่ อาจจะคิดในเรื่องของการปรับเปลี่ยนตำแหน่งดอนนี่ฟันเดอร์เบกก็ได้ เพราะว่าจะมารอเบียดแต่ตำแหน่งของบรูโน่เนี่ยมันก็คงที่จะยากหน่อยนะครับ ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ2ครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับกองหน้านะครับ ซึ่งตอนนี้คาวานี่เนี่ยก็มีการกดประตูได้แล้วประตูแรกนะครับ ซึ่งคาดว่าเกมหน้าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงลงมาเป็นตัวจริงเลยนะครับ ก็รอติดตามกันนะฮะ3ครับก็คืออเล็กเตลิสนะฮะอาจจะ โดนดันขึ้นมาเป็นตัวจริงหรือเปล่าในเกมพบกับเวสต์บอมนะครับ เพราะว่าในเกมพบกับเอเวอร์ตันเนี่ยลุคชอมีอาการบาดเจ็บนะฮะซึ่งยังไม่รู้ครับว่า จะหายทันตอนไหนนะครับ แต่ดูทรงแล้วเนี่ยลุคชอน่าจะหายทันนะครับ แต่คือถ้าเกิดยังไม่ฟิตเต็ม 100% เนี่ยก็ให้โอกาสเตลิสไปก่อนก็ได้ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ นี่คือ 3 การเปลี่ยนแปลงที่น่าจะเกิดขึ้นในเกมที่เราต้องพบกับเวสต์บอมนะครับ เป็นการคาดการณ์โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ